เยอะว่ะเฮ้ยข้างกูเถอะเอาเถอะเอาเลย
จับแล้วจับแล้ว
เจ็บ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  เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
รู้สึกว่ามันแตกต่างกับ MOBA อื่นๆ มีฮีโร่ของทั้ง Warcraft ทั้ง StarCraft ทั้ง Diablo ก็สนุกดี
แล้วก็ในเกมยังมี object ต่างๆ ให้ทำปลีกย่อยซึ่งเกมอื่นไม่มีครับ
การฆ่า minion ใหญ่สามารถทำมาเป็นพวกเราได้นะครับ และการใช้เวลาที่ค่อนข้างไวครับผม
แล้วก็จะมีระบบ Machinery หรือว่า Object ต่างๆ ที่เราสามารถนำมาพลิกสถานการณ์เกมได้
คล้ายๆกันเป็นการเล่น MOBA ที่เรามี quest ที่เราต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดได้หมดได้หมด
บวกดิเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเข้าแล้ว เข้าแล้ว
อ้าวกูอยู่คนเดียวนี่หว่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันไม่ต้องไปช่วย
อย่างเช่น MOBA เกมอื่นๆเนี่ยก็จะมี map ซ้ำๆซ้ำๆแต่ส่วน Heroes of the Storm เนี่ยก็จะเปิดช่องทางให้เราเล่นได้อีกหลาย map มี map เพิ่มมาให้เล่นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ไม่มีการระบบการออก item สามารถ warp กลับบ้านได้ตลอดเวลา
โดนบอดก้า
อะไรนะโดนบอดฆ่า
เฮ้ยกูเนี่ยโดนกูนี่
ฟาดกันตลอดมีการบวกกันตลอดเวลาและ quest ไม่ว่าจะเป็นลงถ้ำลงไปเก็บกะโหลก เพื่อที่จะปลุก golem ขึ้นมาบุกบ้านมันอะไรอย่างนี้ครับผม
ถ้าเกิดเป็นเกมอื่นเราจะมีปัญหาเรื่องของการ เค เอส บ้างอะไรบ้าง อันนี้คือเป็นเรื่องของการที่ว่าเราต้องช่วยกันทำ Objective ให้สำเร็จ
เกมเมอร์ไทยที่กำลังมองหาสิ่งแปลกใหม่และสิ่งที่ท้าทายครับ เกมนี้แหละครับคือคำตอบ
ถ้าคุณเป็นแฟน MOBA ถ้าคุณเป็นแฟนบอลของ Blizzard เชื่อเถอะค่ะว่า Heroes of the Storm เนี่ยสนุกแน่นอนค่ะ
Heroes of the Storm เป็นตัวเลือกที่ดีมากครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ง่ายและสนุกในตัวมันเองครับ